สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกันอีกแล้วนะคะกับรายการเที่ยวไปยิ้มไปกับ Thai Smile ค่ะ ตอนนี้เป็นตอน flight ที่ ศูนย์ศูนย์สาม ของเราแล้วนะคะ ตอนนี้เราจะพาทุกท่านนะคะมาเยี่ยมชมยังเอ่อ Operation ของ Thai Smile ค่ะ ตามกันมาเลยค่ะ ค่ะ แล้วก็ออฟฟิศของ Thai Smile เรานะคะ จะอยู่ที่ชั้น สี่ ค่ะ มิวแล้วก็น้องตุ้ยนะคะ เป็นพรีเซนเตอร์ค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาจากไหน นี่ตัวจริงเสียงจริงเลยค่ะลองมาลองมาทำท่าลองมาทำท่า
หน้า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 คุณคุณไหมคะ
หน้าคุณคุณ ไหมคะน้องคนนี
นี่ค่ะ
้
นุ้ยเองค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อันนี้เป็นคลิปแรกของนุ้ยเลยค่ะพี่เนสหลังจากวันนั้นกระบี่ไม่ได้ไปกับเพื่อนๆ
ใช่ค่ะ
แต่ไม่เป็นไร
น่าเสียดาย
ค่ะ ไม่เป็นไรวันนี้นุ้ยก็วันนี้อยู่ที่ซอกนะคะ ก็คือ Operation ของ Thai Smile นั่นเองค่ะ
เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูข้างในกันนะคะ วันนี้น้องตุ้ย น้องตุ้ยมาทำอะไรที่ซอกคะ
วันนี้นุ้ยมีเอ่อ flight ค่ะ เป็น flight มาเก๊านะคะเอ่อ
ค่ะไปไหนคะ
ที จี เจ็ดห้าสอง เจ็ดห้าสามค่ะ
อืมค่ะ ถ้าท่านผู้โดยสารอยากพบกับพรีเซนเตอร์ของ Thai Smile อย่างน้องตุ้ยนะคะ ไปบินมาเก๊ากับเราสิคะแต่
ค่ะ
flight อื่นน้องตุ้ยก็ไปนะคะ
ค่ะไปทุก flight นะคะตามมาเลย
ตามมาเลยค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
กัปตันชื่อกัปตันอะไรคะ
กัปตันทองอินครับ
กัปตันทองอิน กัปตันไป flight ไหนคะ
ไปเจ็ดห้าสองไปมาเก๊า
ค่ะ
ไปกับค่ะ ไปด้วยกัน
ค่ะไปกับน้องตุ้ยนะคะ
ครับ
มาร่วมงานกับ Thai Smile เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ดีครับก็รู้สึกว่า เป็นเหมือนกับ การบินไทยวัยรุ่น
อ๋อเวอร์ชันวัยรุ่นค่ะ
ประมาณครับ เวอร์ชันวัยรุ่นครับ
น้องๆแอร์ก็สวยใช่ไหมคะ
ครับต้องครับ
ได้ค่ะ ขอบคุณกัปตันมากนะคะ
ครับครับ
สวัสดีครับ
อันนี้คือพี่โจ๊กนะคะ พี่โจ๊กทำตำแหน่งอะไรคะ
Operation on Duty ครับ
ค่ะหน้าที่หลักๆของพี่โจ๊กใน Thai Smile ค่ะ
ก็ support เอกสารทุกอย่างให้ลูกเรือแล้วก็นักบิน
น้อง น้องชื่ออะไรคะ
มิ้นค่ะ
น้องมิ้นนะคะ ค่ะ น้องมิ้นอยู่ฝ่ายอะไรคะตอนนี้
เหมือนพี่โจค่ะ Operation
ขาต่อ
อ๋อ คอยช่วยพี่โจ๊กอีกทีใช่ไหมคะ
ใช่ ค่ะเป็น assist
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ เห็นไหมคะ สาวๆออฟฟิศของเราก็สวยนะคะ สาวๆแอร์ของเราสวยยิ่งกว่าอีกค่ะ พี่ชื่ออะไรคะ
ปอค่ะ
พี่ปอนหน้าที่อะไรคะตำตำแหน่ง อะไร
Operation on Duty ค่ะ
Operation on Duty ใช่ไหมหน้าที่หลักๆค่ะ
เตรียม flight planning
อ๋อ ได้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค ค่ะ แล้วก็ตรงนี้เป็นบรรยากาศของการบีบลูกเรือก่อนขึ้นไปบินนะคะ ตามกันมาเลยค่ะ อันนี้จะเป็นบรรยากาศในการบีบของลูกเรือ Thai Smile นะคะ purser วันนี้ค่ะซูเปอร์ purser วันนี้คือพี่เก๋ค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พี่เก๋ไปบิน flight อะไรคะ
อ่ามาเก๊าค่ะ เจ็ดห้าสอง เจ็ดห้าสาม ค่ะ
ทำไมวันนี้ลูกเรือเยอะจังเลยคะ
อ๋อมีน้อง โอ เจ ที ค่ะ วันนี้สองคน
น้องใหม่ของเราค่ะ
เด็กสุดเลยอะค่ะ
น้องหนูน้อย น้องน้อย
โอ เจ ที
ไปค่ะ โอ เจ ที ค่ะ
ก็นี่เป็นลูกเรือในเที่ยวบินนี้นะคะ
ตุ้ยค่ะ
วีค่ะ เดี๋ยวดูแลต่อ
ค่ะ และวันนี้พี่เนสึกับ
ตุ้ยค่ะ
ค่ะ ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะคะ เราพบกันใหม่ค่ะใน flight ศูนย์ศูนย์สี่ ค่ะ ต้องมาลุ้นกันนะคะว่าเราจะพาท่านผู้ชมไปที่ไหนต่อค่ะ
คือไอตอน post flight security check กับ pre flight ตรงขากลับเนี่ย